อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ใครก็ได้เอ้ยโอ้โอ้ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาที อื้อหือ ต้องเมมละ โอเคครับเราก็มา ดูกันต่อครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือระดับความยากแค่หนึ่งเท่านั้นนะ เพียงแค่หนึ่งครับกับอาชีพนี้นะ ไป สามสิบเจ็ดแล้วสามสิบแปดแล้วคือแค่ความยากหนึ่งแล้วการที่เราจะไปถึงสี่สิบได้นี่ก็หนักหนาอยู่นะครับ หนักหนามากแล้วกับการที่ผม เล่น สะสมของได้นิดหน่อยอ่ะ ต้องหากล่องไปทะลวงตรงกลางให้ได้ครับ อาหารโอ้ยยากินทำไมวะหน้าเมื่อกี้ คืออยู่ด้วยความหวังที่ว่าเจอกล่องสมบัติแล้วก็ เอากล่องนั้นนะครับ แบบว่าเฮ้ยไอ้ไอ้กล่องที่แบบตีแล้วได้ของอะแล้วได้พวกแบบอมตะ แล้วก็เอาไปทะลวงไส้ในมันอะ นั่นคือสิ่งเดียวที่แบบเล่นแล้วหวังอยู่ครับ เงิน นี่ไงได้ละ เอาไปถูหน่อยครับเอาไปถูหน่อยปึ๊บออกมาแล้ว นี่นะทุกแบบว่าติดเฟียเยอะเฮ้ยติดแบบติดน้ำแข็งเยอะมากนะ แย่ละแย่ละ แย่ละแย่ละแย่ละออกมาก่อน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 อึ๊บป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 ึ๊บ อุ้ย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 กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วไอ้บีมกลับมาแล้วพุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไปครับโอ้ยแหลกมากแหลกมาก โอ้พุ่งเข้าไปครับสวยงามมากนะถือว่า เป็นผลตอบรับที่ดูดีนะดูดีนะ มอนน่าจะหายไปแบบยวบยาบมั้ง ไม่รู้ว่าลดลงไปไหมนะครับแต่ก็ลดลงไปอยู่นะถูกปะลดลงไปวะลดลงไปอยู่ อู้ระเบิดระเบิดระเบิดอู้อะไรวะอะไรวะ โอ้มันกระโดดดักเว้ยไอ้มอนพวกนี้มันกระโดดดัก กล่องไม่ตกแล้วครับต้องช่วยตัวเองแล้วฮะ โอ้ย easy เปล่าวะ เวลไม่อัพแต่ก็ easy เปล่าวะ ด้วยนี้สภาผมผ่านสี่สิบจริงๆมันเนี่ย นาทีครึ่งที่ยาวนานนะครับ อือหือ ดูมอนเริ่มเคลียร์แบบเหนื่อยๆแล้วนะบอสว่ะ อย่าไปยุ่งกับบอสเลยครับผมสัมผัสได้ว่าบอส มันไม่น่ายุ่งตั้งแต่ตอนแบบเลยชั้นสามสิบมาแล้วอะ โอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก อย่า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 อุ้ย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 โอ้โห ชีวิตแรกผ่านไปโคตรเร็วครับ อื้อหือ ต้องเมมละ จริงๆเมมเมมเมมเท่าไหร่มันก็ได้เท่านี้ เออชีวิตที่สองป่ะ โอ้โหชีวิตที่สองโคตรเร็วครับแต่เหลือหนึ่งนาทีกว่าครับ เกรงว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม จริงด้วยไม่ถึงว่ะ เนี่ยผมติดโค้งนี้ติดโค้งนี้เออ สามสิบเก้าครับ โดนดับฝันนะครับด้วยเงินอันน้อยนิดนะ ถ้าซื้อยามันพอจะได้ไหมวะแต่บอสมันก็เดือดเกินไปนี่ครับ เอาเป็นว่าสนุกมากๆครับนะปึ๊บ ปึ๊บ คือต้องเอาอันนี้ให้ได้อะ นี่ไง อือหือ ที่ว่างตรงนี้มันอะไรกัน นี่ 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 ไปกันต่อเว้ย มาอีกรอบนึง โอ้โหไม่เหลืออะไรแล้ววะเชื่อตังค์มัน หมดแล้ววะอันนี้ไม่มียาช่วยนะครับ โอเคเราต้อง เดินบี้บอลก่อน ทอร์นาโดโซกัสครับ อันนี้เป็นแบบว่า บอสแบบเราควรฆ่าไหมว่าบอสพวกนี้ผมงงว่ะโอ้ยไอ้วัวหมุนโว้ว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  เริ่มแล้วว่ะเดี๋ยวเริ่มพอเป็นคำว่าโว้วโว้วโว้วแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อู้ อู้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 ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วบีมกินเอออุ้ยชิวดูโลกได้ไงวะเมื่อกี้ dash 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 เอาชีวิตรอดไว้เอาชีวิตรอดเอาตัวไปถูกลับไปถูสิบวิ เคลียร์พื้นที่ตัวเอง เคลียร์พื้นที่ตัวเองแดด แดด โอ้แดดโอ้โหหลบ <laughs> อะไรวะเนี่ย โคตรอันตรายครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห เล่นไม่ได้เลยเนี่ยครับ ไปก่อน ดงดอสดอสดงต้องเอาแล้วว่ะ โอ้นี้ของดีครับ tier สามนะ ยามายายายา หมับเข้าไปก่อน หัวใจจะวายเมื่อกี้ ไลท์โอ้โห lifesteal พอละพอละ อันนี้อันนี้ของดี บวกหกอุ้ยมันบวกไปถึงเท่าไหร่ได้เนี่ย reroll ก่อน Experience อีกแล้ว เอาเข้ามา ดื่มด่ำอีกรอบ โอเค เหลือสักสองพันอีกกำลัง โอ้โห มันแบบยาวอ่ะ อือหืออื้อหืออื้อหือ โอ้โห โอ้โหโคตรเถื่อนครับโคตรเถื่อนครับ โอ้ยจ้ะ เออเฮ้ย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 หักก่อนหักโค้งหักโค้ง เฮ้ยอุ้ยเจ็บมาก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  เจ็บมาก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 อุ้ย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 ดูดเลือดหน่อยแล้วเฮียเฮียดูดเลือดเฮียตั้งสติเฮียตั้งสติก่อน เฮียตั้งสติก่อนชึบ ชึบ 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 โอ้ยโอ้ยกินยากินยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยชึบ ชึบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ยชึบโอ้ย อือ โอ้ เหี้ย มัน โอ้ย มันหูยมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องแล้วว่ะครับผมว่าแม่ง โหการที่จะไปถึงสี่สิบแล้ว save มาได้เนี่ยผมว่าต้อง ดื่มด่ำพอสมควรแล้วว่ะ เจ็บไป ของแม่ง tier แม่ง ยามั่งครับ กินหมดอะไม่สนลูกใครอะ โอ้โหช่องนี้แม่ง เด็ดครับ เฮ้ยมีว่ะอันนี้กินได้เอามากินก่อน ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรครับผมอัดอัดเข้าไปแบบเต็มแฉงอะแค่นั้นแหละ ใครจะรู้ความจริงครับ ไป โอ้โหแม่งเกมแม่งหนึ่งนาที ทีอะ โอ้ แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะ โอ้โฮ บอสมันมาแล้วว่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ของไม่ยาก ของใน ของไม่ยาก อุ๊ย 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 ตาย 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 จริง ตายจริง อุ้ย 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 แล้วติว อุ้ย แล้วติว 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 โอ้โห มันยังให้ผมอยู่ต่อ มันยังให้ผมอยู่ต่อ มันยังให้ผมอยู่ต่อกับแล้วติว ผมขอเหอะ อื้อหือ อื้อหือ เลาะขอบครับ เลาะขอบเท่านั้น เลาะ อื้อ เฮ้ย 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 เกิดใหม่ เกิดใหม่คืออะไรวะ ทำไมมีเกิดใหม่ ทำไมมีเกิดใหม่วะ กินอะไรเข้าไป ไอ้บีมกินอะไรเข้าไปวะ เฮ้ย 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 อุ้ย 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 โอ้โห ดีนะมี reroll หนึ่ง อย่างน้อยเอามา reroll แบบเผื่อได้ของดี นี่ไง สิบ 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 โอ้ย โอ้ย ดาบเลเวลสิบครับ โอ้ย โอ้โลหนึ่งนี้ตอนนี้ของจริง เงินมันไม่มีจริงๆอะ เชื่อพอเฮ้ยมันจบฟอร์ไหนนี้ มันจบฟอร์ไหนวะ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บอุ้ย อุ้ยเจ็บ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  เชี่ยพวกนี้แม่งแรงมากอะแรงแบบ แรงเพราะอะไรวะ เพราะอะไรวะเฮียมันท่าทางอะไรนี่มันท่าอะไรนี่ เชี่ยเริ่มเริ่มรับมือยากไม่ไหวแล้ววะ ไอบีแม่ง อุ้ย เฮ้ยโล่โล่โล่ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนไอตัวนั้นไอตัวแดงๆอ่ะ ไอตัวแดงที่เหมือนไวรัสอ่ะ ไอตัวนั้นมันปล่อยท่าแบบไม่เลือกเลยอ่ะแล้วท่ามันแรงมากอ่ะ ลง step dash แบบไม่ไม่เลือกหน้าครับ step dash แบบแบบบ้าคลั่งครับ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย เกิดมาอีกแล้วครับโอ้โหเหี้ยผมท้อแล้ววะ เชี่ยมันมันมันไม่ค่อยไหวว่ะเอาให้ผมดูเลย มันไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย damage มันแรงมากครับ สงสัยต้องจบอยู่ที่ชั้นสี่สิบสามครับ การตายนี้น่าจะหมดละ อันนี้น่าจะตายจริงละ เมมครับ เฮ้ยทำไมอยู่มันเข้าทรงเฉยวะ เกิดอะไรขึ้นวะ ไอตัวพลังนั้นมันตายเหรอหรือยังไงวะ โอเคมันปั่นอีกแล้วมันปั่นอีกแล้วท่านี้มันปั่นอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมัน ทำไมมันไม่น่ากลัวเหมือนตอนแรกวะ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โฮ อุ๊ย level up อีกแล้วว่ะ <chuckles> ผมทำไงกับมันวะ โอ้ ทีละสองช่องครับ โอ้ ไหวยากมากนะ เอาจริง ๆ อะ <chuckles> โอ้ ไหวยากมากครับ โล่บล็อกนะ เออ ครับ อันนี้เนาะ Life Steal ครับ Loss หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเลือดมันจะไหลเรื่อย ๆ เนาะ เฮ้ย การตัดสินใจครั้งสุดท้ายเว้ย ไม่มีแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแบบ สุดท้ายอะ ราวสุดท้าย สี่สิบสี่ ครับ หรือมัน ห้าสิบ วะ ที่มันให้เซฟต่อเนี่ย ให้แบบหยุดอะ ไอ้ยา มัน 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 มันเยอะไปแล้ววะ เออ อุ๊ย เจ็บ ๆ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  เลือดมันลดทุกครั้งครับ เลือดมันลดตลอดนะ เฮ้ย ดูดีเปล่า กลับไปหัวใจเมื่อกี้อะ เฮ้ย ไม่แย่เปล่า ไม่แย่เปล่า เลือดเพิ่มตลอดเลยอะ เฮ้ย เป็นมอนแบบ อันนี้เป็นมอนแบบไม่ใช่เล็งแบบ Projectile แบบเล็ง เล็งดัก เล็งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามอนเดินตาม อย่างเงี้ย ก็ ได้ไหมวะ ได้แหละ ยังแบบ เฮ้ย มอนเดินตาม มอนเดินตามแบบนี้ก็ หมูหวานอะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันอยู่ ๆ มันอ่อยเฉยเลยวะ คืออะไรวะ อุ๊ย ไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าเข้าไป ไอ้เหี้ย ตรงนั้นมันอันตรายเกิน ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันมีอมตะอยู่อะ ปึ๊บ ๆ ตัดเลยเปล่า ตัดเลยเปล่า ปึ๊บ ๆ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  โอ้ วนกลับ วนกลับใหม่ วน เฮ้ย อุ๊ย สวนกระแส สวนแบบนี้ สวนแบบนี้ไม่ค่อยดี โอเค เหมือนเกมวิ่งหนีมอนไปแล้วอะ ตอนเนี้ย ต้องให้ค้อนสงครามแบบค่อยทุบเข้าไปใกล้ ๆ ครับ เอาตัวไปถูค่อนข้างจะ ดูสิ ไอ้ค้อนสงครามแม่ง มันทุบแบบวงในอะ ต่อให้มัน random ก็เถอะ แต่มันทุบไกลครับ ดูดิ ดูมันทุบอะ น่ะ ดอกละ ห้าร้อย ห้าร้อย อะ เลขคงเลขคลิกอะไรอะ โอ้โฮ เฮ้ย ห้าสิบ เหรอ หรือไงวะ โอ้โห เชื่อค้อนสงครามแม่ง ค้อนสงครามจริงอ่ะอันเนี้ย Warhammer ดูเป็นแบบ Warhammer จริงๆอ่ะ เข้าไปทุบวงในแบบมึนๆอ่ะเนี่ยดูเด็ นะเลขตรงแบบว่ามอนตรงกลางมันก็เลยดูบางๆมาหน่อยถ้าแบบปล่อยให้มันทุบไปเรื่อยๆอู้ อุบา อุบาช่องเพิ่ม โอ้โหย โอ้โหยวิหา item ยาวๆมาเลยอะ ล็อกไว้ก่อนหมุนไปหนึ่งรอบครับ เกียร์สามว่ะ เอามาช่วยซับ damage หน่อยเว้ย โอ้โหมัน คือเอาหมดอะตอนนี้อันไหนไม่เป็น damage ตอนเนี้ย คือจำเป็นแล้วตอนเนี้ย เป็นมอนแบบมอนใกล้หมดครับอันนี้คือข้อดีเลย หรือเปล่า เลยไม่ใช่เลยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ็บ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 โอ้ยต้องต้องดูต้องดูท่าท่าพุ่งท่าพุ่งท่าพุ่ง ต้องกังวลท่านี้ต้องกังวลกังวลท่าพุ่งกังวลท่าพุ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายจริงวะไอ้ยังอยู่อ่ะ บอสมาครับท่าพุ่งมันเอ้ยอ่ะ ต้องหักเหลี่ยมดีๆอ่ะต้องหักเหลี่ยมแบบคมๆเลยพอแล้วปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยสุดท้ายละ สุดท้ายจริงอันนี้อันนี้คือสุดท้ายจริง ยื้อไม่ไหววะ ยื้อไม่ไหวจริงครับยื้อไม่ไหวจริงนะ โอ้ยทำดีแล้วครับไอ้ชี้ยังเกิดอีกเหรอ กี่ครั้งนี่ โอ้ไปจริงแล้วอันนี้อันนี้ไปจริงแล้ว เออ โอ้ยสนุกมากครับ อือหือ ถือว่า โอ้โหสองชั่วโมงอะชั่วโมงกว่าๆแน่นอนนะครับ นะใครที่ดูก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมอยู่นะผมรู้สึกว่า ผมสนุกกับเกมนี้มากครับต้องแคปรายงานละ ว่า สี่สิบไม่มี save ครับ เฮีย ผมโดนต้มว่ะ นี่ครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมจุดๆนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรอะไรก็รอติดตามกันได้นี่ครับส่วนที่ผมมีอะไรก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย